สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เรา มาดูถั่วเขียวนะคะ หลังจากปลูกไป 6 วันนะทุกคน แล้วก็คือ ฝนตกมาช้าดีมาก2 วันแล้วนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้ฝนก็ตกเนาะขึ้นดีเลยนะทุกคน จังหวะดีมาก อันนี้ก็จะเป็น โซนของแคทนะคะ นี่จะเป็นถั่วเขียวนะทุกคน หลังจากเราปลูกข้าวโพด แล้วเราก็เกี่ยวข้าวโพดไปแล้วนะคะนี่ตอข้าวโพดยังอยู่เลย ต้นข้าวโพดก็มีนะคะ แต่เดี๋ยวข้าวโพดเรามียาฆ่านะคะฆ่าตายเสด็จ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแปลง โซนของแคทเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของป้าป๋านะคะ แบ่งกันคนละครึ่งโซนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นของคุณน้องชาย อันนี้เราข้าวโพดยังมีอยู่เลยนะทุกคนเนี่ย อันนี้ นี่เราไม่ได้หว่าน เยอะนะคะ ตกประมาณไร่ละ14 โลเนาะ4 15 14เพราะว่าเราสั่งรถนะคะ ปีนี้ แค่เป็นคนสั่ง ให้เอาน้อยๆนะคะทุกคนกลัวมันออกทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ฝนไม่คิดว่าจะมีฝนนะคะทุกคน แล้วก็มีฝนจริงๆด้วย เราอยู่บนถนนนะคะ อันนี้ฝนฟ้าอากาศก็ยังไม่ค่อยดีไม่ค่อยโปร่งนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด ที่มันขึ้นนะคะ แต่เราไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเรา ฆ่าหญ้าตายเสด็จนะคะ อันนี้เราจะปลูกถั่วเขียวนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนของแคทนะคะ ค่ะเราก็ไปดูข้าวแวะดูข้าวมาแล้ว อันนี้เรามาดูถั่วนะคะ ฝนตกมาช่วยก็จะขึ้นทุกเม็ดหน่อยนะคะ